สวัสดีครับ วันนี้ผมมีถุงมือ Mechanix นะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Vent นะครับ เป็นถุงมือออกแบบมาเป็นแนว Tactical นะครับผมค่อนข้างที่จะบางแล้วก็ระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ เป็นถุงมือรุ่นใหม่ที่กำลังเพิ่งนำเข้ามานะครับผม นะครับดีไซน์นะครับตรงข้อนะครับตรงข้อตรงนี้นะครับมีแผ่น Velcro นะครับแต่ เวลาดึงเนี่ยจะดึงด้านหลังฝ่ามือนะครับผมจะดึงด้านหลังฝ่ามือในการปรับกระชับนะครับด้านหลังจะเป็นผ้าตะข่ายนะครับผ้าตะข่ายระบายอากาศนะครับผ้าบางๆนะครับระบายอากาศได้ดีเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับด้านหน้าเป็นผ้าสังเคราะห์นะครับแล้วก็จะมีรูทั่วบริเวณฝ่ามือเลยนะครับเนื่องจากเราไว้ระบายอากาศนะครับแล้วก็สามารถ touch screen ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาค่อนข้างที่จะ work มากนะครับมีหน้าสัมผัสที่บางนะครับหยิบจับกระชับนะครับตัวนี้มีห่วงสำหรับแขวนไว้ได้ด้วยนะครับมีห่วงแขวนไว้ด้วยนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูเท่ทันสมัยนะครับเหมาะสำหรับงาน tactical งาน ขับมอเตอร์ไซค์ขับรถนะครับหรือว่างานช่างที่ต้องการหน้าสัมผัสมือที่ค่อนข้างที่จะหน้าสัมผัสมือได้ดีนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าตัว Vent เนี่ย การใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะดูสวยมากแค่ไหนนะครับความรู้สึกมันจะเหมือนรุ่น 0.5 นะครับ 0.5 มิลนะครับแต่ตัวนี้มันจะระบายอากาศได้ดีกว่านะครับมีแผ่น Velcro ให้เรียบร้อยนะครับดีไซน์มันจะคล้ายๆเหมือนของ 0.5 มิลนะครับตัวนี้เป็นสกรีนโลโก้ของ Mechanix นะครับตาสัญลักษณ์ของยี่ห้อ Mechanix นะครับ จะเป็นงานสกรีนแล้วมีกรอบนะครับตัวนี้งานแท้นะครับสังเกตนะครับค่อนข้างที่จะบาง นะครับสามารถใส่ยิงปืนนะครับค่อนข้างที่จะกระชับนะครับระบายอากาศนะครับตัวรูๆนี้เป็นระบายอากาศเห็นที่เห็นสีขาวๆตรงนี้ก็เป็นหนังมือเรานะครับผมจะไม่เหมาะสำหรับงานหนักมากนะครับแต่เหมาะสำหรับงาน tactical ใส่ยิงปืนขับมอไซค์นะครับในการจับอาวุธนะครับก็สามารถจับได้ค่อนข้างที่จะกระชับนะครับ ค่อนข้างที่จะกระชับมากนะครับผมค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะครับ จับได้ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ ลองดูนะครับหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับถุงมือ Mechanix รุ่น Vent นะครับทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับอย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ